รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ
Little Cook
Little Cook กุ๊กตัวน้อย
รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อย
คิดอะไรอยู่ครับพอส คิดอะไรอยู่อ่ะ
ก็ใกล้ถึงวันเกิดคุณแม่แล้วใช่ไหม ก็จะหาอะไรเซอร์ไพรส์อยู่อ่ะ
พอสกำลังหาเมนูเซอร์ไพรส์คุณแม่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่เพิร์ทเนี่ยมีเมนูแนะนำครับ
เมนูอะไรครับ
เมนูนั้นก็คือ ไม่บอกดีกว่า
อ้าว
อยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรเนี่ยติดตามช่วงหน้านะครับ
ช่วงห้องครัวตัวน้อย
และกลับมาอยู่กับพวกเราสองคนอีกครั้งนะครับในช่วง
ห้องครัวตัวน้อย
ห้องครัวตัวน้อยอ่ะมาถึงช่วงนี้แล้วเนี่ย
อ่ะ
พี่เพิร์ทจะบอกได้หรือยังว่าเมนูที่เราจะทำในวันนี้เนี่ยคือเมนูอะไร
บอกก็ได้ แต่ก่อนที่จะบอกเนี่ยนะคะน้องพอชต้องขอกล่าวสวัสดีคุณครูที่น่ารักมากๆทั้งสองคนนะครับนั่นก็คือครูบีและก็ครูไมค์ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะแล้ว สรุปจะบอกได้หรือยังเนี่ยว่าคือเมนูอะไร
เนี่ยก็ใกล้จะถึงวันเกิดคุณแม่ใช่ไหมครับพี่เพิร์ทเนี่ยก็เลยเชิญคุณครูทั้งสองคนมาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเมนูอาหารในวันแม่นั่นเองครับ นั่นคือเมนูอะไรครับครูไมค์
ชื่อเมนูว่าข้าวผัดกระเทียม My Mom ค่ะ
เอ๊ะ
ข้าวผัดกระเทียม My Mom
ใช่ครับพอส
หน้าตามันจะเป็นยังไงครับแค่ชื่อก็งงแล้วอ่ะ
ถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเริ่มจากวัตถุดิบกันเลย
ครับครับ ครับ
โอเค อย่างแรกที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่มายองเนสใช่ไหม
เนยฮะ
เนยแน่นอน ใช่
เนย
ก็จะเป็นเนย
อันนี้ต้องเป็นเนยจืดเนยเค็มอะไรไหมฮะหรือว่าเนยไหนก็ได้
เป็นเนยจืดเนยเค็มก็ได้ค่ะอ่ะฮะอันนี้เป็นกระเทียม
โอเคครับ กระเทียม
กระเทียมสับ
ครับ
ถ้าสับไม่ได้ก็บดหรือปั่นก็ได้
โอเคครับ
แล้วก็เป็นหัวหอมใหญ่หั่น
หัวหอมใหญ่
ใช่หั่นเต๋าเล็ก แล้วก็มีกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
กระเทียม
ต้นหอม
ต้นหอม
ต้นหอมครับ
อือหือ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ
ซอสปรุงรสนี่นะฮะ
แล้วก็
ทายซิมันคืออะไร
พริกไทยครับ
ถูกต้อง
โอเคพริกไทย
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีข้าวก็อาจจะไม่ใช่ข้าวผัดใช่ไหมลูกอันนี้ก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ครับ
อืมครับ
แล้วถ้าเราใช้ข้าวสวยธรรมดาครับ
ก็ได้ค่ะแต่มันก็อาจจะไม่มี texture ของความเหนียวอยู่
มันก็จะไม่อร่อย
ก็กินแล้วอ้าวใช่อร่อยเหมือนกันแหละ
มาเริ่มทำเลยครับ
มาเริ่มทำกันเลย
โอเคขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆก็ต้องตั้งกระทะบนเตาก่อนแล้วก็เปิดสวิตช์น้องเพิร์ทเปิดให้
ครับ
โอเคจากนั้นน้องพอสหยิบเนยมาให้คุณไมค์เร็ว
โอเค เนย
หยิบเนยมาถูกต้องแล้วก็ใส่เนยลงไปช่วยกัน
นี่ใส่หมดเลยป่ะครับ
ไม่หมดหรอกเอาช้อนตัก ช่วยกัน
เขาใส่หมดแล้ว
โอเค
ถูเนาะ
อีกนิดนึงใช่ แล้วก็รอให้เนยเราเขาละลายก่อนคุณไม้ช่วย โอเคพอแล้ว
พอแล้ว
โอเค จากนั้นก็รอให้มันละลายก่อน
ก็
นิดนึงเนาะ
โอเค ใส่หัวหอม
โอ้หอมมาก
หัวหอม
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 โอเค
อันนี้นี่ต้องรอจนมันละลาย
ถูถู
ละลายใช่ค่ะรอให้มันละลายก่อน
เลยป่ะครับ
เอาเราถูไม่ได้หรอครับใช่มันต้องรอละลายเนาะ
ใช่ จากนั้นใส่หัวหอมเลย
ใส่นะ
ไม่หมดก็ได้
โอเค ไป
โอเค
ผมลืมไปผมใส่หมดเลย <laughs> ไม่ผมจะใส่หมด
หมดก็หมดลูก
<laughs> หมดไปแล้วไม่ทันแล้ว
โอเคแล้วก็ผัดให้เขาจนกระทั่งเขาเป็นสีใสๆ แล้วก็ใส่กระเทียมให้คุณไมค์เลยอันนี้ใส่ช้อนเดียวพอค่ะ
ช้อนเดียวนะครับ
อันนี้ช้อนลูก
ไม่ต้องเริ่มบอกแล้วว่าเอากี่ช้อน <laughs> ช้อนเดียวก็หมดแล้วอยู่ดี
ได้ไม่หมดหรอก
<laughs> ก็หมดอยู่ดี
โอเค
ขอลองมั่งสิ
อ่ะ
น้องพอผัดเลย ผัดจนกระทั่งมันเป็นสีใสๆนะคะไม่เป็นสีขาวขุ่นเหมือนตอนแรก
กระเทียมต้องเป็นยังไงฮะถึง
กระเทียมก็จะเป็นออกสีน้ำตาลนิดนึง
น้ำตาล
แบบนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เรียกอันนี้เจียวแล้วลูกใช่
อันนี้กระเทียมเจียว
เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆใช่ หรือว่าถ้าแบบอยากรู้ว่ามันจะสุกไม่สุกหรือมันเดือดไม่เดือดก็ฟังเสียงมันจะเป็นเสียงซ่าๆได้ยินไหม
อ๋อนี่ไง
ใช่ ก็กดๆออกมาหน่อย
ว้า
ใช
หอม่มากอะ
อ๋อนี่โอ้หอม
ใช่มันก็จะเป็นเสียงแบบเหมือนเสียงซ่าๆหน่อย
อ๋อนี่ครับหัวหอมเริ่มเป็นสีใสๆกระเทียมก็
ใช่เห็นมันจะเป็นสีใส
กระเทียม
ยังเหมือนเดิม
ๆกระเทียมก็ยังจะแบบ
กระเทียมฟิวชั่นกับหัวหอมแล้ว
ฟิวชั่นกับหัวหอม
<laughs>
นี่เสียงไหมนั่นแหละคือเสียงที่แบบมันร้อนแล้วแต่เรารอให้มันอีกนิดนึง
ครับ
อาจจะลดไฟนิดนึงก็ได้
โอเครถไฟ
กลัวกันมันไหม น้อง
เดิม
พอเราเห็นว่ามันเริ่มได้ที่แล้วนะคะก็เริ่มเตรียมใส่ข้าว
โอเคใส่ข้าวนะฮะ
ใส่ข้าวให้คุณไมค์เลย
หมดเลยปะครับ
หมดเลยก็ได้ค่ะ
หมดเลย
กว่าคุณไมค์ช่วยครับ
ครับโอ้ยเหนียวมากอะ
ใช่
ข้าวญี่ปุ่นเหนียวเหนียว
อือฮึ
จึ๊บอืดเจ๊
โอเค
มา
เดี๋ยวอันนี้คุณไมค์จะทำให้บี้ให้เนาะ
ต่อ
อืม
คุณไมค์ช่วยนะคะ
ครับ
โอเคจากนั้นเราก็แบบคลุกให้เขาเข้ากัน
ก็นะครับ
โอ
แล้วก็บี้ข้าวให้เขาแบบแตกตัวหน่อยถ้ามันเป็นก้อนใช่ไหม
้ย
ข้าวเยอะไปไหมครับเนี่ย มันดูเหมือนจะเยอะไป
เยอะไปเดี๋ยวก็หมดเชื่อคุณไมค์สิ
เนาะพวกเราสักอย่าง
เห็นไหมพอเป็นข้าวเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องบี้ให้เขาแบบแตกๆตัวกันเนาะ
ครับ
จากที่เป็นสีขาวเขาก็เริ่มมีสีเหลืองแล้วเห็นไหมลูก เพราะว่าเราใส่เนยลงไปใช่ไหม
อ๋อนี่มันสีเหลืองเพราะว่าเนยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็โกยเขา ถ้าใช้กระทะเทฟลอนมันก็ดีนะมันก็จะไม่ติดกระทะ
อืม
เห็นพ่อมันเป็นเม็ดๆก้อนๆอยู่ก็แบบบี้เขาลองทำดูสิ
อืม ผมขอลองขอลอง
มาบนปล่อยให้
บีบี
ใช่ แล้วก็พลิกเขาขึ้นมาใช่
โอ้ยเหลืองเหลืองเลย
อ้าว
ใช
ทะเลย
่ ผัดจนกระทั่งเขารู้สึกว่ามันแบบเข้ากันแล้วนะคะก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรส
ลุง
ใช่ก็เริ่มจากการปรุงรสก่อนซอสปรุงรส
มาใส่ไปหมดเลยนะครับ
ไม่หมดเอาที่แบบ พอใจอาจจะใส่สัก1ช้อนโต๊ะหรือว่า2ช้อนโต๊ะต่อข้าว1ถ้วยอ่ะฮะค่อยๆใส่คุณมาช่วยนะคะอันนี้ ใส่ไม่ทั่วๆเลยถูกต้อง
โอ้ย
โอ้
เอฟเฟกต์มา
เสร็จแล้วก็
ใช่เสร็จแล้วน้อง พอสก็ช่วยพี่เพิร์ทคลุกเลยใช่พอแล้วลูก
คลุกเลย
เอากันดีกว่าเดี๋ยวเค็ม
โอเค
โอ้กลิ่น
อ่ะ ขอมั่งขอมั่งขอลองหน่อย
อุ้ยติดกระทะเลย
คุณมาช่วยขั้นตอนนี้
ติดไหมติดเลยเหรอ
คุณไม้ครับ
คุณมาช่วยนะคะ
<laughs>
โอเคค่ะ
<laughs> ทับมือฮะ
น้ำตาลคุณมา
โอ้นี่ไงแกเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ใช่ จากนั้น ก็ปรุงรสด้วยพริกไทย
พริกไทย
พริกไทย
ใส่สักนิดนึงเพื่อความหอม
โอเค
จ้ะ เรามาผัดใกล้ๆสิลูก้
โอ ยเมื่อกี้ควันขึ้นหน้า
น้ำตาลหายอ่ะ โอเค
น่าจะพอแล้วมั้งครับเนาะ
โอเคพอแล้วพอพี่ครับใช่พอแล้ว
จากนั้นก็ใส่น้ำตาล
โอเคน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลมา
โอเคแล้วก็อาจจะเบาไฟลงหน่อยใส่น้ำตาลเลย คุณมาใส่ให้ โอเคคลุกแล้วลูก จากนั้นใส่หัวต้นหอมให้คุณมาเลย
นี่นะครับ
ใช่
ผมใส่ถุงมือนะผมใช้มือเลยนะ
ใส่มา เพราะเรามีถุงในมือแล้วโอเค
ปึ๊บ
โอ้น่ากิน
ใช่
หอมด้วย
มา
แล้วก็รอให้เขาแบบ
หอมมาก
เข้ากันอีกแป๊บหนึ่ง
น้องหอมมาก
กินเลยดีกว่า <laughs>
จริงๆนี่ตอนนี้ก็กินได้แล้วใช่ไหมครับ
ก็กินได้แล้วอาจจะชิมรสแล้วก็พอใจแล้วเราก็ปิดไฟเขาใส่เนยอีกรอบนึงเพื่อให้เกิดความมันเงา ใส่ไปคลุกเลยทีนี้
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้โอเคครับ
โอเค เห็นไหมมันก็จะเกิดความมันเงาพอมันได้เข้าแล้ว
ไม่ร้อน
นี่ครูหมายช่วย
ข้าวจะเริ่มเป็นเงาเงา
ใช่ แล้วก็บี้เนยให้มันแบบเกิดความมันเงา โอเค ปิดไฟให้ครูไม้เลย
มาครับ
ปิดต่อ
เย้
นี่ปิดแล้ว
แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนิดนึง
กระเทียมเจียวหมดแล้วป่ะครับ
ครึ่งสักครึ่งถ้วยก็ได้ลูก
อ่ะ
ใช่
เอาเลย เอาเลยเอาเลย พอแล้วพอแล้ว
จริงหมดเลยก็ได้หมดเลย
เอาหมดเลยโอเค
โอเค ว้าว โอเคถุงมือมันเล็กเนาะ
<laughs> เล็กเล็กเล็กมากครับใส่ไม่พอดีเลย
ถุงมือเล็กถุงมือเล็กมาก
โอเคนี่ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับข้าวผัดกระเทียมของเรา
เย้
แต่มันจะเป็น My Mom ยังไงเดี๋ยวต้องติดตามช่วงหน้าช่วงของครูบีเนาะ
โอเคครับนี่ตอนนี้ข้าวผัดกระเทียม
ครับ
My Mom นะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ว่า ดูยังไงก็ยังไม่เป็นหน้าคุณแม่เนาะ
ใช่แล้วครับตอนนี้เนี่ยน่ากินมากเลยแต่มันยังดูไม่เป็นหน้าแม่ของเราสักเท่าไหร่เลยอะ
ใช่ครับแต่ไม่ต้องห่วงครับพอช เดี๋ยวครูบีเนี่ยจะช่วยจัดการสร้างสรรค์ให้ข้าวผัดกระเทียมเนี่ยกลายเป็นข้าวผัดกระเทียม My Mom แน่นอนครับเริ่มเลยดีไหมครับครูบี
โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นนะคะสองคนต้องไปล้างมือก่อนค่ะ
โอเคครับล้างแล้วครับล้างมาแล้ว
ล้างแล้วครับนี
โอเค
่
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราเริ่มทำกันเลยค่ะ
ครับเริ่ม
โอเค
ครับมา
เลย
เริ่มจากทำใบหน้าของคุณแม่ก่อนนะคะ
ครับ
เริ่มจากเอาถ้วยตวงหนึ่งครับ ตวงข้าวใช่ไหมคะแล้วสองคนก็ต้องกดเพื่อให้ข้าวแน่นแน่นมากๆเลย
ครับ ครับ
เพื่อจะเอาไปคว่ำไว้บนจานเพื่อให้เป็นใบหน้า
เป็นใบหน้าครับ
ทั้งสองคนช่วยกันเลย
ครับ
ตักเลยค่ะ โอเค กดเลยลูก ตึ๊ด
เฮ้
แน่นไหมต้องกดแน่นๆเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าคุณแม่แตก
อุ้ย
อุ้ยอันนี้ค่อยๆอย่างนี้ลูกตีตีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเคตีตีตี ถ้าอย่างนั้นทั้งสองคนเอา ข้าวไปคว่ำไว้บนจาน เอาไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงไม่ต้องถึงข้างบนมาก
ครับ ครับ
ค่ะ โอเค หนึ่ง สอง สามคว่ำโอ้โหโอเค
อุ้ย
งั้นเอาดึงขึ้นมาเลย
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม
เย่
เอ้
นี
ย
่
เสร็จแล้วใช่ไหมทั้งสองคน
คืน
ในขณะที่กดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งตวงข้าวอีก
ได้ครับ
1/4ครับเพื่อที่จะทำเป็น ชุดคุณแม่ทำเป็นตัวเขา
ได้ครับ
พี่เพิร์ดคว่ำมาตรงนี้เลยค่ะ
โอเคหนึ่ง
สอง
สอง
สองสาม
สาม
เย่
หุย
โอเค
หน้าแตก
หน้า ตัวขึ้นมา โอเค
เย่โอ้โหอย่างกลมอ่ะ
นะตัวได้อยู่
อย่างกลมอ่ะสองคน เราจะทำกระโปรงชุดกระโปรงคุณแม่กันคุณแม่ชอบใส่เดรสไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยใส่ครับ
หรองั้นเดี๋ยวเราให้วันนี้ให้คุณแม่ใส่เดรสเนาะเดรสสีเขียวเป็นผัก
ครับ
พอเวลาอ่ะสองคน ตัดออกมาอย่างนี้เป็นกลางออกมาให้มันเป็นแบนๆ
ต้องขอมีดหน่อย โอเค
อ่ะทั้งสองคนเลยมา
ตัดยังไงอะครับ
อ่ะเดี๋ยวตัดแค่ตรงสีขาวตรงนี้เราไม่ใช้นะคะตัดตรงนี้ออกไปตรงก้านออกไปใช่แล้ว
อ๋อโอเคครับ ตัดก้านออกตุ๊ชตุ๊ช
ใช่แค่หนึ่งอันพอ
ครับ
แค่หนึ่งอันอันนี้ดูซิได้ไหม โอเค สวยแล้วทั้งสองคนให้คุณแม่ใส่กระโปรงเลย
ครับ
ใส่ตรงนี้เห็นไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำผมให้คุณแม่กันดีกว่า
ครับ
คุณแม่ผมจำได้ไหมคุณแม่ผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
ผมยาวครับ
เราจะใช้สาหร่ายเนี่ยค่ะตัดเป็นผมของคุณแม่กันแต่ก่อนอื่นเราวัดก่อนดูขนาดก่อนนะวัดอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
อ่ะวาดปุ๊บคุณแม่ผมยาวมาถึงตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว
โอเค ประมาณนี้ ตัดปุ๊บเลยเป็นครึ่งวงกลมก่อน เดี๋ยวเราจะตัดผมคุณแม่ให้ยาวกัน ใช่ปะ โอเค
โอเค
เสร็จแล้วปุ๊บลองมาวัดอีกหนึ่งทีค่ะ
เสร็จแล้ว
เพื่อความแน่ใจ ประมาณนี้เนาะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วคุณแม่มีผมหน้าม้าไหมเล็มผมเดี๋ยวครูบีตัดให้เนาะ
มีครับ
มีเหรอไม่มี
ครับ
มีไหมอ้าว
มี
ไม่มี
ตกลงคุณแม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนะโอเคไม่มีไม่เป็นไร
<coughs> ตัดไปแล้วด้วย
<laughs> คุณ โอเค คุณแม่เป็นผมบ๊อบบ๊อบเนาะ มีผมปิวๆนี้นิดนึงแล้วกัน น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่
เป็นรูดูออกมานิดนึงแล้วเนาะ
ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นสองคนตัดตาให้คุณแม่กัน
ตา
ถ้าอย่างนั้นคุณแม่ใส่ตาดำหน่อยเนาะเดี๋ยวครูบีตัดตรงนี้ให้เนาะ ทั้งสองคนเขียน
ครับ
คำว่า My Mom มีตัวอะไรบ้าง
ตัว M Y แล้วก็
MY แล้วก็ MOM
M O M ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูบีจะให้ทั้งสองคนนะคะ ตัดนี่
พริกหยวก
พริกหยวกมีกี่สี
สามสี
3 สีครับ
โอเคถ้างั้นสองคนตัดให้เป็นตัว M สีแดง
M สีแดง
ดีไหม
ตัว M
อ่ะเดี๋ยว แบ่งกันดีกว่า เขียนว่า M ใช่ไหมลองมองลักษณะของผักดูว่าตรงส่วนไหนมันสามารถที่จะโค้งได้เป็นเหมือนตัว M ได้
เอาอันนี้ออกเอาอันนี้ออก
นี่ครับ
ตรงไหนดีตรงนี้ใช่ปะอ่ะ ลองตัด ตึ้ม
ตึด
นี่ถ้าเกิดเอาสองอันใช่ไหมลูกมาประกอบกัน
ตืด ตืด
เสร็จแล้วปุ๊บ ตัดตรงนี้เห็นไหมเป็นตัว M ยัง
เป็นแล้วตัว
อ๋อเป็นตัว M นะครับ
เป็นตัว M แล้วเนาะโอเคตอนเด็กๆชอบกินไข่กันไหม
หนึ่ง ชอบครับ
ชอบครับ
โอเคคุณแม่ชอบให้เราทานไข่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
โอเคถ้างั้นหนูเอาไข่ให้คุณแม่ดีไหม
โอเค
คุณพี่มีไข่หั่นครึ่งไว้ให้แล้วไปวางเป็นตัวโอตรงนี้
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
โอเคโอเค
โอเคฮะ เอ้ยได้แล้ว
แต่มันลองเอามาเรียงดีไหม
เรียงในนี้นะครับ
ครับ
ค่ะลองมาเรียงบนจานกันเอามาอาจารย์มาตรงนี้ อ่ะทั้งสองคนลองเรียงสิเรียงมาข้างบน
M
M
อืม
อ่ะ
Y เอ้ย
หางตัว Y หาย
อ่าฮะอยู่นี่เดี๋ยว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอเค
M
Y
Y
อ่า
M ของเขา
อืม
โอ
เสร็จแล้ว
O
โอ้นี้ดีกว่า
อืม
M
M
เย้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้าวผัดกระเทียมไม่มั่มตาดานี่เลยเสร็จแล้วนี่งั้นเดี๋ยวเราโชว์ข้าวผัดกระเทียมไม่มัมให้เพื่อนๆดูชัดๆกันหน่อยนะพอด
ครับ
โอเค นี่ครับตาดา
และนี่เนี่ยก็คือข้าวผัดกระเทียม My Mom นะครับแหมถ้าพอทำนะคุณแม่ต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย
นอกจากคุณแม่จะดีใจแล้วนะคุณแม่ยังจะได้ประโยชน์จากข้าวผัดกระเทียมไมมัมด้วยนะคะ
ผมรู้อย่างไข่ต้มที่เราใส่ลงไปเนี่ยมีทั้งโปรตีนแล้วก็วิตามินสูงมากเลยนะ
ใช่แล้วครับพอชและอย่างถั่วลันเตาเนี่ยก็อุดมไปด้วยวิตามิน B12 ที่จำเป็นต่อระบบประสาทด้วยนะ
และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาเมนูข้าวผัดกระเทียม My Mom ไปทำเนี่ยพอสก็ไม่ว่านะครับ
ใช่แล้วครับเพราะว่าทั้งน่ารักน่ากินแถมยังได้ประโยชน์ด้วยนะครับ
อย่างพอสเนี่ยพอสมั่นใจได้เลยครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยพอสจะตื่นมาทำแต่เช้ามืดแน่นอน
นี่วันนี้ดูจริงจังมากเลยนะครับเนี่ย
ก็จริงๆก็ตั้งใจจะฝึกไว้ทำเซอร์ไพรส์อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพอสถ้าเกิดพอสตั้งใจทำจริงๆเนี่ยนะครับคุณแม่ต้องดีใจแน่ครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งครูบีและก็ครูหมายมากๆเลยนะครับที่มาช่วยแนะนำเมนูข้าวผัดกระเทียมไมมัมให้กับพวกเราขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับส่วนช่วงหน้าเนี่ยพวกเราสองคนจะมีทิปดีๆมานำเสนอเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยติดตามชมกันช่วงหน้านะครับ
ช่วง Cooking Tips แม่ครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ งั้นเอาผักไปล้างให้แม่หน่อยจ้าวันนี้แม่กะจะทำสุกี้ให้ทานกัน ครับ ว้าวผักเยอะแยะเลย
ว้าวผักเยอะแยะเลย
พี่เพิร์ดดูสิ เห็ดของชอบของพวกเรามีตั้งหลายอย่างแน่ แต่พอชเคยได้ยินข่าวมาว่าเห็ดมันมีพิษด้วยนะ แล้วถ้าเรากินเข้าไปเราจะไม่แย่เหรอเนี่ย อาจจะแย่ก็ได้นะ อ๋อ นั่นนะสิ งั้นพี่ว่าเราไปถามคุณแม่กันดีกว่าไหมล่ะ แม่ครับ ถ้าเราจะกินเห็ดต้องระวังด้วยนะครับ เพราะเห็ดมันมีพิษนะ เห็ดพิษอะไรจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เห็ดที่แม่ซื้อมาปลอดภัยแน่นอน อยากรู้ไหมว่าเราจะมีวิธีดูยังไงว่าเห็ดอันไหนมีพิษ ต้องวิธีนี้เลยละจ้ะ ให้นำข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วใส่ลงไปในหม้อที่ต้มเห็ด แล้วสังเกตดูว่าข้าวเหนียวเปลี่ยนเป็นสีดำไหม ถ้าข้าวเหนียวเปลี่ยนเป็นสีดำแสดงว่าเห็ดมีพิษ แต่ถ้าข้าวเหนียวมีสีปกติ แสดงว่าเห็ดไม่มีพิษจ้ะ อุ้ยของเราข้าวเหนียวสีไม่ดำปลอดภัยแล้วล่ะ เย้ เคล็ดลับง่ายๆ ที่เพื่อนๆลองนำไปใช้กันได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับทิปดีๆเกี่ยวกับเห็ดในวันนี้
ใครจะนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้เนี่ยไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับ เจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย
Little Cook กุ๊กตัวน้อย
รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อย
ตามวันเวลาและช่องทางการรับชมที่ขึ้นทางด้านล่างนี้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปพี่เพิร์ดไปฝึกทำข้าวผัดกระเทียม My Mom กัน
โอ้ยฟิตจังเลยนะอ้าวไป โอ้ไข่
ไข่ ครับ
ไข่เอาอันนั้นได้ไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องปอกไข่นะคะ ขอไข่อันเดียว โอเค เราจะมายังไงอะ มาอย่างนี้ก็ได้
ใส่ไว้ในถ้วย
หืมโอเคโอเค ซ่อนไว้โอเคถ้าอย่างนั้นครูบีเด็กๆตอนเด็กๆชอบกินไข่กัน